เสียงเฮดังกระหึ่มทั่วสนามตั้งแต่วินาทีแรกที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกม ฟุตบอลทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติไต้หวันในเกมรอบคัดเลือกเอเชียนคัพหรือศึกชิงแชมป์ทวีปเอเชียที่แฟนบอลรอคอยมานาน เกมนี้ถูกมองว่าเป็นแมตช์สำคัญที่อาจตัดสินชะตาการเข้ารอบของทีมชาติไทย และเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายบนสคบอร์ดที่ส่องสว่างเห็นชัดเจน 6-1 ทุกอย่างเหมือนฝันของแฟนบอลไทยที่เป็นจริงอีกครั้ง ไทยไม่เพียงแต่ชนะแต่คือการถล่มยับที่สั่นสะเทือนทั้งเอเชีย ตั้งแต่นาทีแรกทีมชาติไทยเริ่มต้นด้วยความมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด นักเตะแต่ละคนเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ แม้จะเป็นเกมเยือนแต่เสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยที่เดินทางมาถึงสนามก็ยังคงดังก้อง ผสมกับธงชาติที่โบกสะบัดและเสียงกลองที่ดังไม่ขาดสาย ความคึกคักของนักเตะไทยเริ่มเห็นตั้งแต่นาทีที่ 5 เมื่อพวกเขาเปิดเกมรุกทางฝั่งขวา บอลถูกแทงทะลุช่องโดยมิดฟิลด์ตัวเก่ง ก่อนที่กองหน้าตัวความหวังจะหลุดเข้าไปยิงเสียบเสาแรกแบบไม่เหลือ ไทยออกนำ 1-0 อย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นทุกอย่างเหมือนจะกลายเป็นการแสดงของพวกเขา ไต้หวันพยายามตั้งเกมสวนกลับแต่แนวรับของไทยในเกมนี้มีสมาธิและการยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม การอ่านเกมของคู่เซนเตอร์เป็นไปอย่างแม่นยำ การตัดบอลกลางอากาศทำได้แทบทุกจังหวะ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมได้ทั้งหมด ราวกับเล่นในบ้านตัวเองการผ่านบอลสั้นและการเคลื่อนไหวต่อเนื่องทำให้ไต้หวันแทบจับบอลไม่ได้ในหลายช่วงเวลา เกมรุกของไทยมีชีวิตชีวาบอลเคลื่อนไหวไปข้างหน้าอย่างมีแบบแผน เสียงเฮดังขึ้นอีกครั้งในนาทีที่ 23 เมื่อทีมชาติไทยได้ประตูที่ 2 จากลูกยิงไกลสุดสวย บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมชนิดที่ผู้รักษาประตูไต้หวันได้แต่ยืนมอง แฟนบอลไทยทั้งที่อยู่ในสนามและที่ดูผ่านหน้าจอรู้ทันทีว่านี่คือค่ำคืนพิเศษที่ทีมชาติไทยกำลังกลับมาผงาดอีกครั้ง เกมยังคงดำเนินไปด้วยความเหนือชั้นของไทยที่แทบไม่ปล่อยให้ไต้หวันหายใจ เมื่อเข้าสู่นาทีที่ 35 ไทยได้จุดโทษจากจังหวะที่กองหลังไต้หวันทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ กัปตันทีมก้าวขึ้นมารับหน้าที่ และไม่พลาดส่งบอลเข้าตาข่ายเป็น 3-0 เสียงโห่ร้องดังกระหึ่มสายตาทุกคู่เต็มไปด้วยความภูมิใจ แต่ไต้หวันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาพยายามเปิดเกมบุกสวนกลับหลังพักครึ่งเพื่อหวังประตูตีไข่แตก และในนาทีที่ 52 พวกเขาก็ทำได้สำเร็จจากจังหวะยิงซ้ำหน้าประตู ทำให้สกอร์ขยับเป็น 3-1 แฟนบอลเจ้าถิ่นเฮลั่นสนามแต่แทนที่ไทยจะเสียขวัญพวกเขากลับตอบสนองอย่างรุนแรงด้วยเกมบุกที่ดุดันกว่าเดิม มิดฟิลด์ตัวสร้างเกมของไทยเริ่มแสดงความเหนือชั้นในจังหวะต่อบอลสั้นๆรวดเร็วและแม่นยำการเคลื่อนไหวของแนวรุกทั้ง 3 คนสอดประสานกันอย่างยอดเยี่ยม บอลถูกส่งต่อเหมือนภาพวาด และในนาทีที่ 60 ไทยได้ประตูที่ 4 จากจังหวะประสานงานสุดสวยกองหน้าตัวเก่งจับบอลหนึ่งจังหวะก่อนยิงสวนทันที บอลพุ่งเสียบมุมอย่างสวยงามทำให้สกอร์ขยับเป็น 4-1 ความมั่นใจของทีมชาติไทยพุ่งทะลุจุดเดือด ช่วงท้ายเกมไทยยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น โค้ชวางหมากใหม่ให้ทีมเล่นเกมรุกเต็มรูปแบบ เปลี่ยนตัวสำรองลงมาเพิ่มความมสดและในนาทีที่ 75 กองกลางสำรองลงสนามมาเพียง 3 นาทีก็ยิงประตูที่ 5 ให้ทีมได้สำเร็จจากการยิงปั่นโค้งระยะ 25 หลาบอลลอยโค้งเสียบใต้คานชนิดผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟ และเมื่อเกมเข้าสู่ช่วงทดเวลาทีมชาติไทยยังคงบุกอย่างต่อเนื่องจนได้ประตูปิดท้ายจากจังหวะสวนกลับเร็วทำให้จบเกมด้วยชัยชนะขาดลอย 6-1 สะเทือนทั้งเอเชีย หลังเกมนักข่าวและแฟนบอลทั่วเอเชียต่างพูดถึงผลงานอันยอดเยี่ยมของทีมชาติไทย หลายสำนักข่าวยกย่องว่านี่คือ ฟุตบอลที่มีชีวิต และเป็นสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในชาติชั้นนำของเอเชียอีกครั้ง นักเตะแต่ละคนเล่นด้วยหัวใจความทุ่มเทและความเข้าใจในแท็กติกอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อมองภาพรวมทั้งเกมทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางแท็กติกที่ชัดเจน เกมรุกไม่ได้พึ่งพาความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว แต่มีการต่อบอล การเคลื่อนที่การ support กันอย่างลงตัวโค้ชวางระบบการเล่นแบบ 4 3 3 ที่สามารถปรับเป็น 4 2 3 1 ได้ในบางช่วงเพื่อควบคุมแดนกลางและเปิดพื้นที่ริมเส้นให้วิงแบ็กเติมขึ้นมาช่วยโจมตี การเคลื่อนบอลจากหลังไปหน้าใช้เวลาน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด แสดงถึงการซ้อมและการเข้าใจเกมของนักเตะที่ดีขึ้น ผู้เล่นอย่างกองกลางตัวเชื่อมเกมเป็นหัวใจสำคัญของทีมในวันนี้ เขาควบคุมจังหวะการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจังหวะเกม การเปิดบอลยาวทะลุแนวรับหรือการชะลอบอลเมื่อจำเป็น ทุกอย่างทำให้เกมของไทยดูมีระบบและมีความอันตรายในทุกพื้นที่ ขณะเดียวกันกองหน้าตัวเป้าก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมที่กลับมาอีกครั้ง การเคลื่อนไหวหาพื้นที่การยืนตำแหน่งการจบสกอร์ทุกอย่างถูกต้องหมดจด แนวรับของทีมในเกมนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม แม้จะเสีย1ประตูแต่เป็นจังหวะหลุดเฉพาะหน้าโดยรวมแล้วการยืนตำแหน่งและการสื่อสารกันในแนวรับถือว่ายอดเยี่ยม การประกบตัวแน่นการดักบอลและตัดเกมกลางอากาศทำได้ดีโดยแทบไม่มีข้อผิดพลาด ขณะเดียวกันผู้รักษาประตูก็มีส่วนสำคัญในการคุมจังหวะเกมจากแดนหลังและการออกบอลสั้นเพื่อเริ่มต้นการบุกใหม่อยู่ตลอด สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุดคือความมุ่งมั่นของนักเตะทุกคน ทุกจังหวะวิ่งเต็มที่ทุกการเข้าสกัดมีความหมายทุกประตูที่ยิงได้เต็มไปด้วยพลังใจ เกมนี้ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะในสนามเท่านั้น แต่เป็นชัยชนะในใจของแฟนบอลทั่วประเทศ แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง หลังจบเกมโค้ชทีมชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ชัยชนะนี้คือผลลัพธ์ของความทุ่มเทของนักเตะและทีมงานทุกคน เราไม่ได้มองเพียงแค่ 3 แต้มแต่เรามองเห็นพัฒนาการและจุดที่เรายังต้องปรับปรุง เขาย้ำว่าแม้จะชนะขาดแต่ยังต้องรักษามาตรฐานนี้ต่อไปในเกมถัดไป เพราะเส้นทางสู่การเป็นทีมชั้นนำในเอเชียยังยาวไกล นักเตะแต่ละคนได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากสื่อและแฟนบอล โดยเฉพาะกองหน้าที่ทำ2ประตูสุดเฉียบคม และมิดฟิลด์ที่คุมเกมได้ตลอด 90 นาทีรวมถึงกัปตันทีมที่แสดงภาวะผู้นำทั้งในและนอกสนาม ทุกคนมีส่วนร่วมในชัยชนะนี้อย่างแท้จริง นอกจากนี้นักเตะดาวรุ่งบางคนที่ได้โอกาสลงสนามในครึ่งหลังยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความกล้าที่น่าจับตามอง เมื่อพูดถึงบรรยากาศในสนามหลายคนยกให้เป็นค่ำคืนที่แฟนบอลไทยไม่มีวันลืม เสียงเพลงชาติไทยก่อนเริ่มเกมดังขึ้นอย่างก้องกังวาน ทุกคนยืนตรงพร้อมสายตาแน่วแน่ไปที่ธงไตรรงค์และเมื่อเกมจบเสียงร้อง ไทยแลนด์สู้ๆ ก็ดังก้องอีกครั้งบางคนหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจเพราะนี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเชื่อ ความหวังและพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ ในโลกออนไลน์#เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมชาติไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถล่มไต้หวัน 6-1 และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสะเทือนเอเชียขึ้นเทรนด์ทันทีแฟนบอลทั่วประเทศต่างแชร์คลิปและรูปภาพของชัยชนะครั้งนี้ สื่อใหญ่ในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และเวียดนามต่างลงข่าวพร้อมคำชมต่อทีมชาติไทยว่ากำลังกลายเป็นทีมที่น่ากลัวในระดับเอเชีย หลายคนพูดตรงกันว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของฟุตบอลอย่างแท้จริง ชัยชนะนี้ไม่เพียงส่งทีมชาติไทยขึ้นนำจ่าฝูงของกลุ่มอย่างมั่นคง แต่ยังทำให้เส้นทางการเข้ารอบต่อไปเปิดกว้างสุดๆ การเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ทำให้โอกาสเข้ารอบเกือบ 100% เหลือเพียงการรักษาฟอร์มให้คงที่ใน 2 นัดสุดท้ายเท่านั้น แฟนบอลต่างมองว่าทีมชุดนี้มีทั้งพลังหนุ่ม การเล่นที่เป็นระบบ และหัวใจนักสู้ที่สมบูรณ์แบบ ในแง่การตัดเกรดนักเตะไม่มีใครต่ำกว่า 7 คะแนนเลยกองกลางตัวคุมจังหวะได้ 9 เต็ม 10 จากการครองเกมและจ่ายบอลแม่นยำ กองหน้าได้ 9 จาก 2 ประตูที่เฉียบคมส่วนแนวรับทั้งแผงได้ 8 คะแนนจากความเหนียวแน่นและการช่วยกันสื่อสารตลอดเกม ผู้รักษาประตูได้ 7.5 จากการเซฟสำคัญและการออกบอลที่แม่นยำ ด้านโค้ชเองได้ 9 จากการวางแท็กติกที่ชาญฉลาดและการเปลี่ยนตัวที่ได้ผลทุกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้จึงเป็นมากกว่าแค่เกมฟุตบอล มันคือการประกาศศักดิ์ศรีของทีมชาติไทยต่อทั้งเอเชีย เป็นการยืนยันว่าด้วยการทำงานหนัก ความร่วมมือและความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แฟนบอลทั่วประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละทีมชาติไทยที่เรารอคอย แม้จะยังมีเส้นทางข้างหน้าอีกยาวไกล แต่ชัยชนะ 6-1 ครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ใหม่ ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมรองใครอีกต่อไป และด้วยพลังของแฟนบอลที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้กำลังรออยู่เบื้องหน้าอย่างแน่นอน